ขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ อ่า อะไรนะ รักมาก อะไรนะน้ำตาจะไหลทำไมอะ สงสารลูก เซนซิทีฟ ร้องครั้งแรกเลยนะที่นี่น่ะ พอมากนะแม่นะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับคำชมนะฮะ อะไรนะฮะ ข้างหลังว่าไงนะแม่ว่าไงนะ ขอลิเก ท่อนหนึ่ง <coughs> อะไรนะลำด้วย ไม่ได้ใส่ชุดนะสิองค์ไม่ลง ร้องได้อย่างเดียว ฮะ ร้องบนเวทีวันนั้นเป็น คือ บทโจร ผมโจรใหญ่ชื่อไรอัน ออกปล้น ทุกบ้านทั่วหน้า ผมอยู่คนเดียวในป่า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเนื้อแม่ นึกกลัวพวกมาจีบปล้น ลืมนึกก่อน นึกไปนึกมา ก็ไม่น่า จะกลัวเพราะตัวของตัว ก็เป็นโจรนี่ อ่ะเอาตับนี้ไปก่อนตับนี้ไปก่อนอ่ะ กำลังจำได้เดี๋ยวลืมเต็ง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  สาแก่ใจแม่แล้วนะ อะไรนะฮะ รักโจรจังเลยแหมเดี๋ยวก็ปล้นซะเลยเนี่ย อ่ะอีกเพลงหนึ่งย้อนกลับไปลูกทุ่งจ๋าๆกันนะฮะกับรักเก่าข้างกองฟางครับ